เออพี่น้อง เห็ดอิหยังนี่ครับพี่น้องปื๊ดดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ พรานหมูพลอยแล้วครับพี่น้อง สุดยอดเลย เห็ดเคยเห็ดเคย <laughs> โอ้พี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องสามดอกครับ หนึ่งสองสามพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ช่องอ้ายหมานบ่สิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเด้อ โดยวิธีการเก็บเห็ดของเฮาคือเป็นการไต่เด้อพี่น้องเด้อ มาไต้เห็ดครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเฮาสิได้เห็ดอีหยังครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับพรานหมูกับพรานซีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศยาม ยามค่ำพี่น้อง เวลาประมาณตีสี่ครับพี่น้อง พรานซีกับพรานหมูมาหาไต้เห็ดครับ มาลุ้นซอยกันครับพี่น้องว่าเฮาจะได้เห็ดอีหยังสิหมานบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Aymarnbor นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายครับมาลุ้นกันครับพี่น้องลุย โอ้พี่น้อง พ้อเห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกแรกของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้องสวยปะ โอ้ ขออนุญาตเก็บด้วยครับพี่น้องเด้อ เห็นไหมพี่น้องเห็ดไข่ครับดอกแรกของเฮามื้อนี้หมานอยู่พี่น้อง มาแล้วครับดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องลุย โอ้พอแล้วพี่น้องดอกกีครับ สวยๆพี่น้อง โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วนี่ครับพี่น้อง ไปลุยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องพออีกแล้วครับ เริ่มหมานแล้วพี่น้องพี่น้อง เอามาไอ้พรานหมูเก็บครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง โอ้ สวยเลยครับ สองงามเนาะเซกตาพรานหมู ลุยกันต่อพี่น้องไป พี่น้องครับ พออีกแล้วครับพี่น้องเห็ดไข่ครับ วันนี้ช่อง Aymarnbor หมานเด้อพี่น้องเด้อ พอเรื่อยๆอยู่ครับ พี่น้องเกิดคิดว่าคุณครับคุณเสียง แม่นครับพี่น้องอันนี้เป็นอีกช่องของ เบาซี่กับเบาหมูเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าใส่น้ำของพานซี่กับพานหมูครับ ช่องก่อนหน้านี้คืออีสานเขียวชาแนลเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับทั้งสองช่องเลย มาลุ้นกันครับพี่น้อง หาไต้เห็ดครับลุย อู้พี่น้องพ่อเห็ดแดงครับดอกบักไง อู้ โทปะโทปะโทปะโท ปาดมันมันมัน เก็บพี่น้องเก็บ สวยเลยครับพี่น้องโอ้เจ้า ลุยกันต่อ โอ้พี่น้องครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ คุณพ่อแม่เพิ่นมักมาไต่มาเลียวเห็นไงครับพี่น้อง พอเอาพอเอาเลยครับ สวยครับพี่น้องไปลุยกันต่อพี่น้องเบาหมูกับพ่อทางพุ่นครับ ไปพานหมู โอ้พานหมูเพิ่นพ่อดอกงามอยู่พี่น้อง เก็บเก็บพานหมู สวยเลยครับ โอ้ ไปพี่น้อง หาเรื่อยๆครับ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับดอกนี้ บักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ สุดยอดครับ โอ้ฝนนะพี่น้อง แจ๋วเลยครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่ หาต่อพี่น้องหาใส่กันครับ ไปครับพี่น้อง เออพี่น้อง เห็ดยังนี่ครับพี่น้องปื๊ดดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง เออ อือเห็ดเพิงพี่น้อง โอ้เห็ดเพิงเขาว่าวะ เต็มหน้าจออาญาเลยพี่น้องปื๊ด มึงพี่น้อง <laughs> บานไหล ไปพี่น้องลุยกันต่อครับ พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับเป็นไงพี่น้อง หมานหมานหมาน โอ้นี่ครับพี่น้องไต้เห็ดบรรยากาศไต้เห็ดครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาไต้เห็ดนำกันครับ <coughs> หกโมงครับพี่น้อง ไปลุย พออีกแล้วครับพี่น้องเห็ดไข่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้อง อื้อ สวย โอ้หอมแห้งพี่น้องสุดยอด ไปหาต่อพี่น้องลุย พี่น้องพออีกแล้วครับเอ้ยดอกสวยเลย เป็นดอกงามพี่น้อง เนี่ยครับปื๊ด หาใส่กันพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ มืดตัวละ <laughs> มืดตึ๊ดเต๋อเลยพี่น้องเอ้ย หาใส่กันครับไปเลยลุย โอ้พี่น้อง ปล่อยแล้วครับ สวยเลยพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ งามงามงาม ไปพี่น้องลุย โอ้ พรานหมูปล่อยแล้วครับพี่น้องสุดยอดเลย เห็ดเคยเห็ดเคย <laughs> สุดยอดพี่น้องไป มวนมวนพี่น้องมาหาเก็บน้ำกันเด้อครับ มาหาไต้เห็ดนำกัน ลุยพี่น้อง แจ๋วพี่น้องพ้อเห็ดไข่แล้วครับ โอ
มันหมานพี่น้องมันหมาน
้ สวยครับพี่น้อง
ครับบาวดี้ครับผมนี่ครับนี่ดอกนึงครับ
ใส่ครับ
นี่ครับผม
โอ้
ครับ
พรานหมูพ้อแล้วครับ
ครับผม
ไปพี่น้องมาเบิ่งครับ อือ แจ๋วเลยครับพี่น้อง เอาเก็บ
สุดยอดครับ
เอาตรงนี้นะ
โอ้งาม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 
สวยครับพี่น้อง
ไปต่อครับ
ไปเฮ้าพรานหมูลุย จะเอไอ้หนู เอ็งมาทำอะไรตรงนี้ครับ เฮ้ย ว่าไงหนู เอ็งขึ้นมาทำอะไรบนนี้ ผมมานอนครับเป้ พี่ถ่ายผมมาไหมครับ ผมเขินครับเป้ โอ้พี่น้องอึง โอ้ อึงก็มีพี่น้องในป่า ไป หาเห็ดต่อพี่น้องลุย พออีกแล้วพี่น้องอันนี้เห็ดเผิ่งครับ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งครับพี่น้องโอ้ พอได้ซุปอยู่พี่น้องเด้อ ใส่เบิ้ง โอ้นี่เห็ดทานครับพี่น้อง เห็ดทานครับเห็ดทานสร้างครับเก็บครับพี่น้องเอาไปกิน หมาอยู่ครับพี่น้อง พอได้ซุปพี่น้องกับตายังอยู่มือนี่ ไปครับ แม่ผมก็เพิ่งงงมากครับพี่น้อง ถึงมาหอด ไปลุยกันต่อพี่น้องลุย แจ้งแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศโคกม่วงโคกม่วงตอนเช้า อยู่กับช่องอ้ายหมานบ่ด้วยพี่น้องเด้อ อยู่กับพรานซีกับพรานหมูครับ มานั่งเศร้าเมยครับพี่น้อง น้ำหมอกก็ลงครับ เจ้าน้อยก็จะเข้าหาต่อพี่น้อง อึ๊บ เดี๋ยวพอซุปอยู่ครับ มีพวกเห็ดไข่เห็ดนาแดงเห็ดเผิงเห็ดทานครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ขอนั่งสักเมื่อยหน่อยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับช่องอ้ายหมานบ่ด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้เสียงรถเพิ่นลังขึ้นมาเก็บเห็ด ไปไหนเมื่อยบ่บ่หมู
ชิวๆครับ
มาตั้งแต่ตีสี่ครับพี่น้องมาหาไต่ <laughs> มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องว่าจะได้เพิ่มอยู่บ่ ไปลุย โอ้พี่น้องครับโปรม ตอนเขาโคกเขาบ่เดียวบ่เห็นครับพี่น้อง พอได้แจ้งปุ๊บจังเลียวเห็นครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกครับพี่น้องอยู่หน้ารถเลยครับ จะมาจอดถึงมองเลย ตอนเขามาเลี้ยวไปเห็นครับพี่น้อง <laughs> เอามาหมูเก็บเก็บ อ๋อ
แม่นบ่ฮะ
กดลงมาลึกๆเอาห่างน้ำ
นี่ดีเลย
โอ้จะเป็นหมานเนาะห้องมันนี้เนาะ นั่งซ่องไว้ซื้อกระเพาะเห็ดปวก
อู้ขาไม่ยากเลย
อู้ขาใหญ่แท้ ดอกใหญ่ครับพี่น้องดอกขาอ้วนครับ โอ้เห็ดปวกตาบพี่น้อง ขุดมันออกมา ขุดปานขุดพระนะพี่น้องเอ้ย ตัวจะขึ้นมาได้เอาห่างงาม ขออนุญาตเอาหากมันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกมันแซ่บ หวานจ้วย โอ้ได้ครับนี่ครับพี่น้อง
โอ้ไอ้ตัวนี้ครับ
ไปยังให้มันจงไว้ซ้ำนั่นละ ได้บ่
โอ้มันจังไหวนะ
ใส่ คือฟังฟังในดินไว้หมองเก่า ฟังไว้ โอ้โห เห็ดปวกครับพี่น้องดูสิ ทำไมมันมาอยู่ใกล้รถอย่างเงี้ยตอนเข้ามาไม่เห็นเลย ไปพี่น้องหาตัวครับแจ้งแล้วลุย เสร็จบักเพิงแล้วไปนี่ โอ้พี่น้องครับไอ้หมานบ่อพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้องเป็นไดไอ้หมานบ่อหมานอยู่ล่ะหมานอยู่ อ้ายหมานอยู่ครับพี่น้อง ช่องอ้ายหมานบ่อรุยไอ้ปรื้ดปรื้ดพี่น้อง เบิ่งเคิบเบิ่งเคิบ อุ้ยอุ้ย ดอกสวยเลยบาน มักดอกมันบานนี่แหละครับพี่น้องมันยังเต็มตาเร็ว <laughs> อือ ครักครัก ไปลุยพี่น้องหาตัว หมันคัก ไปครับพี่น้อง มุ่งหน้าสู่ เป้าหมายไหมพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีกโคงหนึ่งครับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง รถเพิ่งกำลังขึ้นมาเก็บเห็ดด้วยกันครับ โอ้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  ไปพี่น้องไปหาอีกโคกหนึ่งครับ เราจะถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องว่าที่ได้บ่ที่ได้เติมกันบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้ ทุ่งนาแดนอีสานครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับช่องอ้ายหมานบ่อนำเด้อพี่น้องเด้อ พานซีกับพานหมูสิไปหาเบิ่งอีกโคกหนึ่งครับ เพื่อได้เติมกัน ไปครับพี่น้อง โอ้พี่น้องพอแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้เจ๋วเลย เห็ดเคยดอกสวยเลยครับ
นี่ครับกีหนึ่งครับ
นี่กีนึง โอ้หอมห่วยๆเลยพี่น้อง หอมครับหอม โอ้ แจ๋ว ลุยพี่น้องหาตัว โอ้พี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องสามดอกครับ หนึ่งสองสามพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาหนีบ่คือครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วครับ อันนี้พานหมูเพิ่นเฮ็ดไว้ครับพี่น้องเด้อ <laughs> ไปพี่น้องกลับบ้านครับ ไปไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอ้ายหมานบ่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง อ้ายหมานบ่ครับพี่น้อง <laughs> ช่องอ้ายหมานบ่ เขาได้ซุปอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง สวนผักหน้าบ้าน นี่เป็นอ่างปลาหางนกยุง
หนูแปรงฟันแล้ว
อารีไปโรงเรียนลี นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอ้ายหมานบ่ในด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ